วันนี้จะมาบอกวิธีเปลี่ยนไฟ ตำแหน่งเกียร์นะฮะ ใครจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเราไม่ค่อยสังเกตอ่ะไฟตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเราปกติเราก็ไม่ค่อยได้มองกันอยู่แล้ว ก็วิธีเปลี่ยนนะฮะ ก็ต้อง ถอดตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ถอดคอนโซลกลางขึ้นมา แต่ใครแรงดีๆนะฮะ ตรงนี้ดึงได้เลยนะครับผม ตรงนี้ดึงได้แล้วก็ใช้คีม เลื่อนเบาะไปข้างหลังใช้คีมคีบเอาเลยก็ได้สำหรับคนแรงดีๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มถอดเลยนะครับผม ครับก่อนอื่นก็ ถอด ที่จุดบุหรี่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้อย่ามาวางฮะ วางไว้บนเบาะเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดเค้กมาเดี๋ยวลืม กระจายกระเด็นหายหมดนะฮะ นี่ถอดอันนี้เหมือนเดิมนะครับผม เดินมานิดนึงเอามือดัน ปลดสายที่จุดบุหรี่ออกครับ ของผมต้องปลดสายนี้ด้วยนะฮะ ของผมต่อเป็นแจ็คจุดบุหรี่ไว้เบาะหลังด้วย เดี๋ยวปลดออกด้วย แล้วก็เอาน็อตไขน็อตตัวนี้นะฮะ ไขออก แต่จริงๆบางทีไม่ต้องไขก็ได้ฮะ บางคนบางทีมันก็ไม่ได้ติด แต่ก็ของผมก็ไขไว้ก่อน ไขออกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาดู มาดูตรง เบรกมือนะฮะ ยกเบรกมือขึ้นนะครับผม แล้วก็เอานิ้วเข้าไปเขี่ยตรงนี้ฮะ ต่อนะครับ ยกเว้นมันขึ้นไม่ อันนี้แบบ นี่ครับ อ่าออกมาแล้วครับ ข้างล่างนี่เป็น อ่ากองเบนซินกับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ทีนี้จะมีน็อตพุกสองข้างนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็อีกฝั่งก็มีอีกตัวหนึ่ง อ่านู่นนะครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เวลาถอดพุกตัวนี้ฮะมันชอบผมชอบมีปัญหาไม่รู้คนอื่นมีป่ะไอตัว ฐานมันชอบหมุนตามครับผมต้องเอามือ เอาเล็บไปเขี่ยให้มันแบบดึงขึ้นมาด้วยนะครับผม นี่ฮะ เอาเล็บไปสอดเข้าไปในร่องให้มันแบบไขตามขึ้นมาด้วย คือไม่งั้นมันไม่ออกมันก็หมุนของมันไปเรื่อยฮะ พอตัวนี้ออกนะฮะก็ มือสอดไปครับแล้วก็อ่ะยกออกมาก็หลุดออกมาแล้วเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม อันนี้ฝั่งคน คนขับนะครับเอานิ้วเอานิ้วแหย่ไว้ก่อนนะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยผมเอานิ้วเขี่ยมันดึงมันเข้ามาหาตัวฮะดึงให้มันออกมาแล้วก็หมุนไปด้วย คือมันเก่านะฮะ พอเก่าแล้วตัว ตัวฐานคลิปมันก็ ล็อกไม่ค่อยจะอยู่แล้วมันก็เลยแบบหมุนตาม แล้วก็ดึงออกมาฮะมันก็จะหลุดออกมา ทีนี้ เราจะไปถอดน็อตยึด เราจะไปถอดน็อตยึดข้างหลังกันนะครับ อันนี้เป็นเบาะหลังนะครับเบาะที่นั่งแถวหลังจะมี น็อตตรงนี้ครับหนึ่งตัว แล้วก็ ด้านด้านในครับหนึ่งตัว เดี๋ยวถอดด้านนี้ก่อนผมไปปรับเบาะแล้วก็ไปถอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ฝนก็มาแล้วด้วยโอ้ยนี่ผมไปไปบนเบาะก่อน เหลืออีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมไปปรับเบาะคนนั่งก่อนนะครับผม อ่านี่เป็นของฝั่งเบาะคนนั่งนะครับ ก็ขันเหมือนเดิมฮะอ่า บอกไว้นิดนึงนะครับว่าน็อตสองตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นมากฮะเดี๋ยวเกลียวมันรูด เพราะผมเกลียวรูดมาแล้วนะครับผม พอไขออกแล้วนะครับมันก็จะไม่มีที่ยึดแล้วฮะ พอมันไม่มีที่ยึดนะครับผมเดี๋ยว ลองดู เนี่ยฮะ เป็นอย่างนี้นะครับผม นี้ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ วิธีถอดคอนโซลกลางนะฮะ มันจะมีพุกอยู่ตรงนี้ครับผมหนึ่งตัว แล้วก็ ดึงออกได้เลยครับผม ยกจากข้างหลังก็ได้ฮะ ได้มีแรงยก อ่ะหลุดแล้วครับผม ทีนี้วิธีเอาออกนะครับ ใครจะถอด เก๊ะตรงนี้ออกก่อนก็ได้นะครับผมจริงๆ เก๊ะตรงนี้ถอด อ๋อ มันต้องถอดฝาครอบออกก่อน ฝาครอบนี้ออกก่อน มันถึงจะถอด จริงๆ มันจะถอดตรงนี้ได้นะครับผม แต่ไม่เป็นไร ถอดไม่ออกก็ไม่เป็นไร ยกขึ้นมาครับ หามุมดีๆ ถ้าติดเกียร์ก็เดี๋ยวเราเลื่อนเกียร์นะครับผม เลื่อน ลองเลื่อนขยับดูครับ มันจะมีมุม ที่ออกได้ เนี่ยฮะ หลุดแล้วครับผม อ่า พอมันออกมาถึงตรงนี้แล้วมันติดแล้วก็ขยับ ให้มันเอาออกได้ฮะ เนี่ยครับ อ่ะ หลุดออกมาแล้ว เดี๋ยวหาที่วางก่อน อันใหญ่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นนะครับ ด้านคน คนขับ ฝั่งคนขับนะครับผม ไฟตำแหน่งเกียร์ เดี๋ยวผมต้องเลื่อนเบาะคนขับไปก่อน ได้เห็นชัดๆ ไฟตำแหน่งเกียร์ที่อยู่ เนี่ยฮะ สายแดงๆ สายแดงๆนะครับผม วิธีปลดมือผมอยู่ไหนอ่ะ มือผมอยู่นี่ วิธีปลดนะครับผม ก็หมุน เห็นไหม หมุนแบบ หมุนทวนเข็มอะฮะ หมุนจนสุด ขามันจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยว แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับผม อ่า ขออนุญาต หาที่วาง มือถือก่อนนะครับผม มันไม่ถนัด นี่นะฮะ ใช้แล้วก็ ดึงออกมาตรงๆเนี่ยครับหลุดออกมาแล้วเห็นไหม ทุบ ถ้าเป็นหลอดไส้มันจะเอาออกง่ายกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะมันไม่ติดขั้ว มันไม่ติดตัวหัวหลอด แอล อี ดี อ่ะ เป็นหลอดขนาด ที ห้า นะครับผม ถ้าใครจะหลอดไส้ก็ไปสั่งเขาเป็นหลอด ที ห้า ไม่แน่ใจว่า หนึ่งจุดห้า วัตต์หรือเปล่า ที ห้า นี่ฮะ ถอดออกมาอย่างนี้ ดึงออกมาตรงๆ ถ้าใครแบบ ใครที่เป็นหลอดไส้อยู่ก็หาผ้ามาเช็ดเช็ดให้มันหายมันหน่อย แล้วก็ดึงออกมา บางทีมันลื่นมือนะครับ อ่ะ วิธี วิธีทดสอบนะครับสำหรับ แอล อี ดี ก็ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยก่อนเลยครับ ยังไม่ต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องอะไรครับ เสียบเข้าไปก่อน อ่ะ เสียบเข้าไปให้สุดเลยนะฮะ พอสุดแล้ว เปิดไฟหรี่ครับ อ่า อย่างนี้คือติดนะครับ แต่หลอดบางชนิดนะครับผมมันก็สามารถติดได้ทั้งสองฝั่ง ต้องดูด้วยว่าเขามี ไอ ซี ควบคุมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะติดสองฝั่งไหม แต่น่าจะไม่ติดเพราะว่ามีแค่ตัวต้านทาน เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า ทางนี้ไม่ติดนะครับผม เนี่ยฮะ ดูหลอดที่เขามี ชิปตัวต้านทานอย่างนี้นะฮะ บางพวกไม่มี ผมเคยสั่งมาแล้วมันขาดง่ายมากเลย อ่า บางตัวเขาก็จะมีตัว encode อะไรสำหรับแก้แคนบัสก็ว่ากันไปนะครับผม แต่รถ สำหรับรุ่นเราไม่มีฮะ ใช้ยังไงก็ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอขอผมสลับแป๊บนึง อ่า โอเค โอเค ตะกี้ผม ลืมบอกวิธีใส่คืน พอติดอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ แอล อี ดี ตัวหลอดเวลาติดนานๆ มันจะค่อนข้าง ค่อนข้างร้อนนะครับผมให้ปิดไฟก่อน คือ ฐานหลอดอะ <laughs> มันไม่ร้อนอยู่แล้ว แต่ว่าตัวหลอดอะมันจะร้อนมาก ถ้าเราเปิดเอาไว้มันจะลวกมือเราได้นะฮะ เราก็ใส่เข้าไป ถอดออกมาไงก็ใส่เข้าไปอย่างเดิมฮะ มันมือผมมันจะบังไปหมดเลย ถอดเข้ามานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เราเห็นว่าสายมันสายมันไม่ได้เผื่อไว้แล้วก็หมุนกลับฝั่งฮะ เวลาหมุนเข้าได้หมุนง่ายๆ ดูเขี้ยวนะคะ เขี้ยวให้มันตรงรูข้างใน อ่า รูข้างในเขี้ยวมันจะเป็น ตั้งขึ้นไปข้างบน อ่า ขึ้นไป เนี่ยฮะ เขี้ยว เวลาเอาเข้าก็เอาเข้าลักษณะนี้นะฮะ ให้เขี้ยวอยู่ สิบสองนาฬิกากับ หกนาฬิกา เพราะว่ารูข้างในมันเป็น ตามนี้นะครับผม พอเสียบเข้าไปได้นะครับ เราก็จะหมุนตามเข็มนะครับ เหมือนน็อตเลยครับผม หมุนแล้วมันก็จะ เนี่ยฮะ หมุนให้อยู่ตำแหน่งนี้ อ่า อยู่แล้วครับผม อ่า เดี๋ยวขอจบการเปลี่ยนไฟเกียร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าจะ เดี๋ยวผมทำอะไร เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ